ไปทุกคนไปนำกัน เด้อสิฮอดท่าน้ำละท่าน้ำอยู่นี่ มากันเลย
ทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวเสียงและกาบ่าวเพชรบ่าวต้าเนาะกามาฮอตทาน้ำเด้อเนาะ น้ำนี้เอิ้นน้ำมันเลยน้ำนี้นะ
น้ำนี่มันน้ำมัดแต่น้ำเดือน้ำมัดแมน
น้ำมัดเนาะน้ำมัดแล้วก็ มาเบิ่งบ่าวเพชรบ่าวต้าหาป้าแบบธรรมชาติทุกคนนั่นก็คือหาป้าปันป้าได้บรรยากาศงามแท้ว่า
แต่ก้อนแถวนี้เนี่ยเป็นนะบางเดียวน้ำมดแถวนี้นะ
แถวนี้น่ะป้า
นี่นะ ปัจจุบันนี้นะคือกันนะน้ำซุมาหลายเลยเกิดเป็นดอนหลายพด
โอ้เนาะทุกคน
แหล่งน้ำมันมีแบบน้อยๆทางนี้
น้ำซื้อที่ว่าน้ำใส่เลยคน โอ้ยนี่เนาะตอนน้อยเราก็เคยไปที่ว่าไปส่งกินแบบนี้แล้วก็มาปัจจุบันนี้ก็น้องสายสองคนกับชวนบ่าวเซียงซำใต้มาหากินหาปลาไปทำสายเนาะโอ้แท้
มอยเนาะหรือว่าใส่ สองก็มีเหยื่อที่เราจะใส่นี่คือมีนี่
อันนี้มันจะเสื้อแบบเลยอันนี้
อันนี้เราจะทับแล้วก็เราใส่ตอกนะทุกคนใส่ตอก
โอ้หอยเยื่อมันวะ
แน่นแล้วก็ทุบตัวนี้แล้วก็มัดเราจะใส่มอย
โอ้
ทำใส่
มาลองเบิ่งเนาะมันจะเป็นอะไรเลยฮะเนาะอันนี้ก็คือเหยื่ออ้อยป้าพันเนาะ
อันนี้มันที่พวงทางบ้าน ภาษาทางบ้านเราที่พวงที่พวงแล้วก็ห้อยแล้วก็มีจิกกี้เนาะ
ที่พวงเนาะ โอเคเนาะเอาติดตามเบิ่งกันทุกคน นี่เองทุกคนเนาะนี่ ได้บรรยากาศงามๆยามแลงเนาะยามแลง อันนี้ตอนนี้ก็กำลัง เฮ็ดเหยื่อเนาะเหยื่อมอยป้าปัน เหยื่อมันเนาะอ้อยป้าปัน
เราใส่หินทุบแล้วก็
โอ้หินทุบๆอันนี้ว่ะ
มาทุบแล้วก็ตัวแบบนี้เนาะ
อะไรตัวแบบนี้เขาจะซื้อนะเลย
แล้วก็ใช้สายตอกมัด ใส่ตอกมัดแบบนี้
โอ้
มันมึน
เขาจะ
มันชี้มึนๆหน่อยนึง
แล้วเขาจะ
<laughs>
ซื้อในนี้เลยวะหรือเฮ็ดอะไรต่อ
แมนเราจะมาใส่ด้านหลังนี่
โอ้
ถ้าว่าเราเอาใส่ไปเลยแล้วมันจะมาค้างอยู่นี่เนาะ
ค้างอยู่ในนี่เนาะ
ตะป่ามันจะมาเข้ามันจะกินอยู่แถวนอกนี่นะถ้าเราเฮ็ดแบบนี้เรามันจะได้แบบนี้
อันนี้มันเป็นเหยื่ออ้อยมัน
แม่
ลอกมันเนาะ
แม่ หลังจากเราฮัดแล้วก็มัดเลย
มัดเลยเนาะ
แม่น มัดคัดอยู่นี่ นะเราจะเห็นเหยื่อเป็นแบบนี้
เลี้ยวได้ว่าที เหยื่อมันอยู่ในนี้เลยเนาะ
แม่น
โอ้เริ่มเป็นอะไรเริ่มจากน้อยเอ็ดมืดๆนี่ยังก้างเลยวะ
แม่นเราได้เมื่อแล้วก็เราก็ไปเลาะ
เอ๊ะตามมา
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม โอ้ไม่ค่ะ ไปซื้อกัน ไม่
ใช่ไหม ตอนนี้บ่าวเสียงแล้วก็ไอ้ไซแล้วก็บ่าวต้าแล้วก็บ่าวเพชรกำลังจะก้างมอยเนาะนี่ แล้วก็อยู่ที่แคมป์น้ำมัดเนาะน้ำมัดเมืองคำแขวง xiengkhouang บ่าวเสียงก็ครั้งแรกที่ได้มาเห็นเขาเจ้าเสื้อมอยป้าปันแบบเก่าแบบหลังเดิมในนี้แหละทุกคนเนาะนี่เอาเหยื่ออ้อยแม่นเอาอันกีบกวงเนาะกีบกวงแล้วก็ห้อยอ้อยอยู่ในเป็นเหยื่อตามของมันเนาะธรรมชาติสวยงามแท้ทุกคนเนาะเพราะว่าแถวนี้เขาเจ้าก็จะอัดน้ำเขาเซอหนาเนาะเขาเซอหนาเขาเจ้าอยู่นี่นี่โอ้ยังเป็นบังน้ำตอนนี้ก็ก้างมอยเนาะทุกคนก้างมอยเด้อใส่มอยป้าพันหางมอยเนาะเราก็จะได้ควัดแบบนี้เนาะควัดให้มันออกเกียงแล้วก็เอามอยใส่
ผมใส่แบบนี้แต่บ่เฮ็ดแบบนี้ป่ามันจะมาเข้าหลาย
เฮ้ยมัน
การเราต้องได้เหยียบมันยามันไหล
กลางงามเนาะมื้ออื่นจะมายามเด้อทุกคน
ตาย
แล้วเนาะ
แล้ววันนี้
โอ้ครับ
พร้อมปะ
โอเคใช่เลยหลังจากทุกคนเราตื่นนอนมาเราก็เตรียมจะไปย่ำมอยเนาะไปย่ำมอยปากปันในบรรยากาศแบบบ้านๆอันนี้แหละทุกคนเนาะอากาศก็เย็นๆอยู่เด้ออากาศเนาะ
อย่ามวยเลย พยายามกันเมื่อวานเราใส่อยู่นี่เนาะ
ไป ยังจื้อบ่ได้บอนเซอร์น่ะ
ก็ออกอยู่นี่ตรงนี้เนี่ยเมื่อวาน ได้มาไปนี่
โอ้โหเย็นบ่น้ำหน้าเป็นอะไร
โอ้เย็นไร
<laughs> มานบ่
โอ้ได้ตัวเดียว
ไปสองตัว โอ้ย
ไม่เห็นแล้วนี่ มันเฮ็ดมวยมันเฮ็ด
<laughs> โอ้ยยังอ้าวมืดเนาะ
เอามา เยี่ยม
มานบ่
จะโอ้หลายๆแท้
ไหนบ่เบิ่ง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 
หลายแท้ นี่
โอ้ไล่ๆแท้ยกเข้ามานี่ โอ้ไหลแท้ปลาลาดก็ได้บ่นี่
ประหลาดเนี่ย
โอ้ได้ไล่แท้ทุกคนคักแท้
ประหลาดกับประพันธ์ ปลา
ครับเออ
ไปไปร้านที่สอง
โอ้คักหลายคักหลาย นี่ก็คือการ
ได้เป็น 8 โต้พุ่นอ่ะเนี่ย
หาปลา ก้างมอยโอ้ไล่ๆเนาะ ทุกคนต้องมีวิธีเด้อก้างมอยเนาะเพราะว่าจะมีเหยื่อตามเด้บ่แม่นจะไปก้างลาๆนี่บ่ได้เนาะ ต้องมีเหยื่อตาม หลังที่สองเนาะ ได้บ่ ได้บ่
โอ้ได้ ในสี่โต
ได้สี่ตัวพุ่นน่ะปลาทุกคนม้วนแท้ เบิ่ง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 
เห็นไหมบ่
มานี่มานี่เห็นเห็น จูจะนี่จูจะหน้ากล้องนี่เลย โอ้ไหลแท้ไหลแท้ไหลแท้นี่นี่โอ้ไหลแท้ปลาม้วนแท้ มาเด้อ โอ้คักแท้ทุกคน หาปูหาปลาหาปลาปันแบบธรรมชาติ พาเด้อพาเด้ออย่าพาเฮ้ย นี่เลย มานบ่
ได้
เบิ่ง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 
โอ้เขาตัวเดียว
ตัวเดียวอ่ะ
เขาตัวเดียว
ตัวเดียวทัดหลังนี้เนาะโอ้คักหลาย โอ้มวนมวนเนาะบรรยากาศหาปลา เขียมน้ำมัดทุกคน ใส่หมอยเนาะใส่หมอย อากาศยามเช้าเย็นเด้อน้ำนี่นะ เย็นแห้ง
มันค่อย
ลืมเลยว่าบอนก้างนะ
อันนี้เรามาก้นหัวมาชิด อัดมันรัดเราออกมาชิด
อันเอาเบอร์ไม้อัดหันว่ะ <laughs> ป้าจุนหรือบ่ เอาเลย ได้ป่ะ
โอ้ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวอ่ะ
ได้ตัวเดียว
โอ้เพิ่ง ได้ตัวเดียวเนาะได้ตัวเดียว
เขาตัวเดียว
โอ้ก็ยังม่านอยู่แต่ว่าใส่ไล่ล่างเนาะ
แม่
โอ้ คักทุกคน
ไม่ลืม
ม่านบ่
โอ้หลังหลายหลังนี้นะ
โอ้ไล่ว่ามึง
นี่
ป้าทุกคน คือไล่แท้ โอ้ได้ฮอตซิปนี่ป้าปันน่ะ โอ้ม้วนเลยเนาะ ได้ป่ะ
ได้อยู่
เอาเพิ่ง
ได้สามตัวเขาสามตัว
ดูเข้ามาได้แท้เนาะ อ้าวทุกล่างไหลหมดเลยนี่
ได้
โอ้ม่านแท
มานนี่มาน
้ ใส่วิธีเก่าๆเนาะหาปูหาปลา ม่านบ่
อุ้ย ได้อยู่
ได้ป่ะโอ้คักเนาะทุกละแต่ละล่างไหลหมดเลยเนาะ
ได้อยู่ ได้หมด
โอ้เบิดบอลเคยหาอยู่หากินเนาะ
โอ้ โอ้หลังนี้ หลายหลังนี้นะ
ไล่ๆป่ะเบิ่ง
เฮ้ย
ถือเสร็จเลยถือเสร็จนี้
เอากองจะรับ
โอ้ไล่ๆลิด
ก องจะรับ
บ่เป็นเลย ลิดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่นี่ โอ้ม้วน
ปลาลาด
ตัวเดียวนี่อะไรเอมึงอยาก
โอ้ปลาลาดนะปลา
โอ้มีปลาลาดเลยก็
เออนั่งนี่ปะนะ
โอ้ลังนี้
โอ้ครับ นี่
2 4 6 ตัว
หกตัวล่างหนึ่งอ่ะ
ไป
ไปบ้าง
ไป
ตรงนี้เอานี้ก่อน
ยัง ล่างต่อไป ตอนนี้เขาก็มาย่ามอยู่ทางลุ่มนี่เนาะเพราะว่าเขากลางไล่บอล เอาเบาตาย่ามลองดู ม่านบ่
งานอยู่
ม่านวะ เเลยเบิ่งดูได้บ่ โอ้ลิดเปรียงเปรียงอยู่นี่ นี่ครับมาดู ป้าม้วนได้ทุกคนม้วนหลายม้วนหลายเนาะการย่ามมอยป้าปานอยู่ที่บ้านเพียงจันเมืองคำแข้ง xiengkhouang ทุกคน คักหลาย ได้บ่
ว้าลันเป้าค่ะ
มา
โอ้ บ่ม่านบ่ม่าน เบิ่ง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 บ่ม่านจักโตว่ะ โอ้แล้วซุย
ลันเป้า ไม่เป็นไร
ได้บ่
ตัวนึง
โอ้บ่าวเพชรนี่ม่านแต่บ่าวเพชรนี่ได้ทุก
เห็นทำนะ
ใกล้พวกเห็นทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเอาปลาออกจากหมอยเนาะ หมอยที่เราไปก้างมาเป็นเรื่องไรบ่สุบอายเอ้ย
ไป มาเบิ่งนะ จากโตนะเบิ่งโอ้เละแต่
โอ้ยไล่แท้
หนึ่งตัว สอง สามโอ้ตัวยืด
โอ้ปลาปันเนาะ โอ้เสียบหลายเอ้อ
น้ำตาล
เอา
ในแม็กเสียบเล่พร้อม
โอ้คักหลายเนาะอะไรบรรยากาศยามเช้าแล้วก็
ดีกันเนี่ย
หาอยู่หากินตามธรรมชาติในนี้แหละทุกคนเนาะอันนี้คือสูตร
โอ้โห
หาป้าของ
สองตัวสามสี่
บ่าวเพชรเนาะในสมัยแต่สมัยก่อนมา
โดนแล้วบ่ได้เชื่อห้ายังมาดอยู่
โอ้ได้หลายแท้
อันนี้เป็นดอลลาร์
หากินอย่างม่านอยู่เด้อ
ยากนะกันบ่เป็นพระเอกกัน มันจะบ่ได้โตอันนี้ว่าป้าประเภทเพลงบ่ได้หรอก
นี่ก็คือปลาปันหมด
นี่อันก็มีใช่ไหม
นี่บ่ทันได้เอามาได้ออกหมดเลย
โอ้ม้วนแท้เนาะ
เยอะหลายเด็กเลย โอ้อันนี้ได้
เอาเอา
ปลาแข็งอย่างนี้
ไอ้นี่เอาไอ้เนี่ย
ตัวเดียวเนาะ โอ้ปลาแข็งแงก็เขาอ่ะ กำลังดีดเปรี้ยงเปรี้ยง
เบิ่งไอ้นี่เอ
นี่ลองเบิ่ง
อันนี้นะแต่ที่เขาเอเพราะว่า
ไอ้นี่ได้เอไอ้เนี่ย
นี่ค่อยๆเบิ่ง
ออกไปสิ
สองตัว
โอ้โห
สามสี่ โอ้ลิ้นกลางกลางบ่ออกอ่ะ พลาด
ปลาลาดก็เขาอ่ะ
<laughs> ตัวเยอะเติบเนี่ย
ลากตัวมันออกไป
โอ้มวนแท้เนาะ
เอาออก เอามากล้องไว้วันเดียว
เออเลือดสีออกอ่ะ
มีปลาลาดเลย
พลาด
<laughs> วันเนื้อแหงกันเนาะ
เออ
ตัวใหญ่เว้ยเว้ย
เชื่อมึง
ไหม ออก
โอ้คักเนาะปลาปันนะทุกคนเอ้ยบรรยากาศยามเช้า
นี่
โอ้ได้ปลาลาดอีก
พลาด โอ้ย
<laughs> เขาอีกแล้ว
เขาอีกแล้ว
โอ้หลังน้อยลาแต่ว่าม่านเนาะ
มาดนี่
อิดเอ็นทอกเลยมึงอิดเอาทัก
เอาหัวสะออกอ่ะนี่
เอ อโอ้
ลงมาแล้ว
โหนี่
ลิ้นกลางกลาง
เขามวยปลาลาดก็เขา โอ้มานทุกคนมวนเนาะ
ดึงออกพร้อมเลย กล้องไว้วันเดียว
มวนแท้
อันทิมชนะมันก็ปลากินคือเก่า
โอ้ละเอียดแต่หลังนี้น่ะ
เดี๋ยวหกตัว
หกตัวหุ่นน่ะหลังน้อยแห่งไล่ๆเนาะ โอ้คักเด้อทุกคนเด้อ
ปลาสามสี่ตัว
โอ้มวนเนาะ
สี่ตัว
อันนี้ก็ห้วนคืนอลีตเนาะที่เคยหาอยู่หากินตามธรรมชาติ อยู่ตามแคมน้ำแคมผานี่แหละ
สามตัวโอ้โหแต่สร้างชื่อเนาะ
โอ้เนาะบ่าวเพชรนี่
แต่ชื่อมาหลังยังไง
บ่าวเพชรนี่หัวสางแต่เนาะ
เราจะใส่เอนักบ่ โอ้โห
สตาร์
ยำหน้าเอาละเป็นเหรอกินน้ำพี
โอ้เก็บเสื้อม่วงเลยว่ะ
สีม่วงเลย
เก็บเสื้อม่วงใส่ของแล้วทุกคน ไปเนาะ พวกนี้ก็เกือบ <coughs> เกือบครึ่งนึงเลยเนาะม่วงเกือบเต็มเลย
สาดกลาดมัน คอมั่ว
ล้างล้าง
ทักแท้เนาะไอ้น้อยนี่ก็มาว่ะไอ้น้อยนี่นะว่า
แม่มันกินจนหมด
โอ้ยมกโหยเก่ง
เอ็ดอ้อเสียบเอ้ยเนาะอ้อปลาปันนะ
อ๋อใส่แมงแซ่บเลย
ได้ปลาลาดอีก
ปล่อยซะเว้ย
<laughs> อย่าปล่อยเดี๋ยวอย่าไปปล่อยไอ้มิวได้ห้าบามาปล่อยเชื่อทีนั้นบาบาตาน่ะ
ไปปล่อยเสเลยลุงเซอร์มอเซอร์มันเอ๊ะตัวจะเอาไปปล่อย
<laughs>
มีจะเจอบุญแต่หน่อยแถวะเลย ป้าไอ้นั่นเนี่ยมัดเอา
เพิ่งไหนแล้ว ไหนปะ
น้องมัน
โอ้หมวนแท้ทุกคนเนาะหาอยู่ตามไป หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่หลายเนาะปลาปันปลาลาดก็ได้เนาะ โอ้ คนมาใส่ก็มีแต่คนงามๆหล่อๆเด้
ไอเวียดเด้ไอเวียดเซอร์มองมานมานเด้
อนี่ เพราะว่าเป็น10 ปีแล้วเนาะเพื่อที่ว่าบ่ได้ซื้อเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาฮ้วนคืนอลีตที่ว่าได้ โอ้ได้ส่องสามเลยเนาะนี่
สองสาม